I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
ใครเจ๋งกว่าเทียบขุมกำลังแมนยูปะทะลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดนัดแรก ศึกแดงเดือดเกมแห่งศักดิ์ศรีระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลในครั้งนี้มาไวกว่าที่เคยโดยทั้งคู่จะโคจรมาดวลกันในค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยตีสองที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งสามารถรับชมได้จากทูมุฟ เอช ดี หนึ่ง และทูมุฟ เอช ดี สอง บอกเลยว่าแฟนบอลทั้งสองทีมห้ามพลาดโดยวันนี้ครับเราจะมาดูว่าศึกแดงเดือดในครั้งนี้ใครดีกว่ากันศึกการดวลบนพื้นหญ้าในครั้งนี้ถือเป็นเกมที่มีความหมายและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อทั้งสองทีมทั้งในแง่ของศักดิ์ศรีและเรื่องของอันดับในตารางคะแนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคว้าสามแต้มให้ได้ในบ้านหลังทำผลงานสองนัดในศึกพรีเมียร์ลีกยังไม่มีคะแนนจมบ๊วยอยู่ท้ายตารางณเวลานี้ส่วนทางลิเวอร์พูลทีมเยือนมีผลงานที่ไม่ดีไปกว่าเท่าไหร่หลังที่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมขึ้นอีกทั้งสองนัดที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอมีอยู่สองคะแนนและอยู่ในอันดับที่สิบสองของตารางและการไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคว้าชัยกลับไปโดยในเกมนี้ทั้งคู่ต้องการชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลทีมใดมีขุมกำลังและสภาพความพร้อมที่เหนือกว่ากันเราขอวิเคราะห์ให้เห็นกันแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งซึ่งผลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตู เกมนี้เชื่อว่าทางเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงน่าจะให้โอกาสดาบิดเดคอาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาเหมือนเดิมขณะที่ทางฝั่งของหงแดงก็ยังคงใช้บริการของอาลีซงเบเกอร์ประตูมือหนึ่งของทีมอย่างแน่นอน จะว่าไปแล้วในตำแหน่งผู้รักษาประตูถือเป็นตำแหน่งที่ทั้งสองทีมมีความแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ทั้งอาลีซงและเดเคอาล้วนแล้วแต่เป็นนายด่านฝีมือดีแต่ถ้าหากดูจากเกมสองนัดที่ผ่านมาจะดูว่าทั้งคู่ฟอร์มยังกลับมาไม่ดีเท่าไหร่ ทั้งนี้อลิซงสลัดอาการบาดเจ็บที่ช่วงท้องมาได้ลงสนามก็ยังมาเก็บคลีนชีทให้กับทางหงแดงไม่ได้เลยทั้งสองนัดโดนไปแล้วสามประตูยังดูฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นักส่วนทางด้าน เด เค อาร์ ต้องบอกเลยว่านัดล่าสุดที่พลาดท่าเสียทีให้กับทีมเบรนท์ฟอร์ดถึงสี่ลูกสาเหตุก็มาจาก เด เค อาร์ ล้วนๆ ด้วยฟอร์มการเล่นที่หลุดลุ่ยอย่างเห็นได้ชัดเจนทำพลาดเสียลูกง่ายๆจนทำให้เหล่าบรรดาสาวกปีศาจแดงถึงกับเอามือกุมขมับกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบฝีไม้ลายมือกันแล้วคงต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ต่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเรียกได้ว่าสูสีใกล้เคียงกันแต่ที่แตกต่างก็คือหัวจิตหัวใจก็แล้วกันนะครับใครจะเรียกความมั่นใจได้ไวกว่ากันในศึกแดงเดือดครั้งนี้แต่ดูแล้วเหลื่อมๆเป็นอาลีซงเบเกอร์ ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลัง กองหลังสำหรับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังอาจจะต้องหวั่นใจที่ฟอร์มการเล่นยังไม่ดีเท่าไหร่โดยเฉพาะนักเตะใหม่อย่างลิซันโดมาร์ติเนสที่โดนเพ่งเล็งว่าเป็นจุดอ่อนของทีมในเวลานี้ทั้งเรื่องแรงปะทะและความสูงที่มักจะโดนคู่แข่งโจมตีจากจุดนี้ทำให้ทีมพลาดท่าเสียทีในด้านล่าสุดยังเห็นได้ชัดก็คือความสูงของเจ้าตัว อีกทั้งการประสานงานร่วมกันก็ยังดูขาดขาดเกินๆกับทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิงแบ็กทั้งสองข้างอย่างดิโกดาโลกับลุคชอก็ยังทำผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถึงนั้นทางทัพปีศาจแดงยังมีตัวสำรองที่สามารถพลิกเกมได้อย่างราฟาเอลวารานทาเลลมาเลเซียอารอนวานปิสกาที่คอยเป็นกำลังหนุนอยู่แล้วดูแล้วนะฮะหากทั้งหมดท็อปฟอร์มพร้อมกันหมดก็ถือว่าเป็นปราการหลังที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลในเวลานี้บอกเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่และหนักใจของเหล่าบรรดากองเชียร์ The Kop และผู้จัดการทีมไปแล้วสำหรับการที่ต้องเสียนักเตะหลากหลายคนโดยเจ็บกันทุกตำแหน่งโดยล่าสุดก็เป็นโจเอลมาติฟก็ต้องมาบาดเจ็บไปอีกทำให้แผงกองหลังในเกมนี้คงจะต้องใช้เวอร์กิล ฟานไดค์จับคู่กับโจโกเมสส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างอย่างเทนส์อเล็กซานเดอร์โนกับแอนดรูโรเบอร์สันก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแต่ลดความน่ากลัวลงไปเยอะโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายที่ขึ้นเกมลำบากไม่เหมือนก่อน ส่วนตัวสำรองที่มีให้เลือกใช้ก็น้อยเหลือแค่นาธาเนียลฟิลิปที่ล้างสนามมานานกับการลงสนามอาจยังไม่มีความมั่นใจและคลอสตัสซามิกาก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ และน่าจะยังคืนฟอร์มเก่งไม่ไหวอีกทั้งเชฟฟอนเดเบิร์กก็ยังไม่น่าจะถูกส่งลงมาในสนามในเกมนี้อย่างแน่นอน โดยฟันธงนะครับกองหลังเสมอกัน ต่อไปเป็นตำแหน่งกองกลาง ตั้งฝั่งเจ้าบ้านทัพปีแสดงมีขุมกำลังในแต่ละตำแหน่งในแดนกลางฟิตสมบูรณ์นะครับสำหรับแมนยูพร้อมเป็นตัวเลือกอย่างครบครันโดยเกมนี้คาดการณ์กันว่าแมนยูน่าจะใช้คริสเตียนอีริกเซนเป็นคนช่วยประสานแนวรุกในการเปิดเกมบุกและยังมีบรูโน่ เฟอร์นันด์สปั้นเกมให้กับทีมอีกทั้งยังมีจาดันชันโชเติมเกมบุกได้ซึ่งดูแล้วครบเครื่องน่าดูส่วนสกอตแม็กโทมเน่และเฟร็ดยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางก็ยังมีตัวสำรองเด็ดๆอย่างแอนโทนีอีลังกาและดอนนี่ฟันเดเบกที่สามารถลงมาช่วยเปลี่ยนเกมได้อีกคน ส่วนทางฝั่งหงแดงบอกว่าต้องจุกอกน่าดูสำหรับแผงกองกลางที่ค่อนข้างยวบมากกว่าหลังจากที่นักเตะหลายรายในตำแหน่งนี้ถูกหามส่งโรงพยาบาลกันรัวๆไม่ว่าจะเป็นติโอโก อัลคันตารา นาบีเกียตา เคอร์ติส โจน อเล็ก ออกเล็กแชมเบอร์เลนที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้อย่างแน่นอนคาดการณ์กันว่าเจอร์เก้นคล็อปคงจะวางตัวหลักอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบิโย และฮาวิเอเลียตลงประเดิมเป็นตัวจริงส่วนตัวสำรองคาดการณ์กันว่าน่าจะใส่ชื่อฟาบิโอ คาร์วาโยและเจมส์มิลเนอร์กันเหนียวไว้ก่อนซึ่งดูแล้วทรัพยากรผู้เล่นในตำแหน่งนี้ดูเป็นรองแมนยูเนื่องจากตัวเปลี่ยนนะครับก็มีไม่มากเท่ากับฝั่งแมนยูคงสู้ในตำแหน่งนี้ดูลำบากนิดหนึ่ง โดยเกมนี้ในแดนกลางน่าจะเป็นพื้นที่สำคัญเลย ทั้งที่ทั้งสองทีมต้องชิงความได้เปรียบกัน และจะได้วัดฝีมือกันแบบเต็มๆ ซึ่งด้วยผลงานบอกเลยนะตอนนี้ปีศาจแดงดูมีภาษีดีกว่าในแดนกลาง รวมถึงนักเตะประสบการณ์สูง ทั้งอ่านเกมทั้งความเร็ว ดูแล้วหงแดงเจองานหนักในแดนกลางนะครับ แมนยูเหนือกว่าในแดนกลางนิดหน่อย ต่อไปเป็นแนวรุกกองหน้า กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ก็คงต้องเลือกใช้งานระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดและมาคัสแรชฟอร์ด ซึ่งสองคนแม้จะยังทำประตูไม่ได้ แต่ก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่น่ากลัวทั้งคู่ โดยเฉพาะแรชฟอร์ดที่ชอบยิงใส่หงแดงลิเวอร์พูลได้ทุกครั้งเมื่อโคจรมาพบกัน อีกทั้งเจ้าถิ่นก็ยังมีอาวุธลับอย่างอองโตนี่ มาร์ซิยาลที่ในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นทำผลงานได้ดี แต่ต้องคอยดูว่าเขาจะฟิตทันลงในเกมแดงเดือดทันทีหรือไม่ซึ่งว่าไปแล้วเกมรุกแมนยูก็ไม่ขี้เหร่เลย ส่วนลิเวอร์พูลตั้งแต่ขายซาดิโอมาเน่ไม่ได้อยู่กับทีมทำให้เกมรุกดูฝืดไปอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งดิโก้โจต้าก็ยังมามีอาการบาดเจ็บต้องพักรักษาร่างกายอยู่ทำให้ความคมในแดนหน้าหายไปมากทีนี้เจอร์เก้นคล็อปต้องมาเสียผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกเพิ่มอีกคนอย่างดาวินนูเยสที่ไปโดนใบแดงโดยตรง ในนัดที่แล้วที่เจอกับคริสตัลพาเลซทำให้แดนหน้ามีตัวเลือกน้อยลงไปทุกที สุดท้ายคงต้องใช้งานโมเมดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและลุยดิอาร์ตลงบูเช่นเคย หากวัดกันตามศักยภาพแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าแนวรุกของพวกเขาสูสีกันมากเลยทีเดียว แต่หากทั้งคู่มีฟอร์มการเล่นที่เด็ดขาดด้วยกันทั้งคู่แล้ว ก็ดูทางหงแดงมีความน่ากลัวอยู่ โดยเฉพาะซาร่าที่ชอบพังประตูในศึกแดงเดือดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ฟันธงแนวรุกลิเวอร์พูลเหนือกว่านิดหน่อย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ